คันนี้นะครับจะเป็นแมคลาเรนนะครับ 720S นะครับ คันนี้นะครับราคาจะเริ่มต้นที่ 500,000 นะครับมีใครจะให้มากกว่านี้ทางด้านไวเฮาส์จะยังปล่อยไป8.5 ล้านครับไวเฮาส์มาครับ
ซื้อมา 200,000 ขายได้เฉย
ทุกคนมาหน้าเวทีเลยครับโอเคนะครับ
โอเค
ต่อจากนี้นะครับเราจะเริ่มสู่งานประมูลรถนะครับของ Holiday Season 3 ครั้งที่ 1 นะครับโดยจะมีรถทั้งหมด 2 คันก็คือ Audi R8 แล้วก็ McLaren นะครับก่อนที่เราจะประมูลเนี่ยเราจะพูดถึงกติกาการประมูลก่อนโดยเราจะประมูล รถ IC นะครับคือรถที่ใช้เงิน IC นะครับทั้ง 2 คันนะครับจนเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยประมูลรถที่เป็น OC ในช่วงหลังนะครับโดยรถ IC นะครับเราจะตั้งประมูลว่าขั้นต่ำเนี่ยเราสามารถ bid ได้ที่ 100,000 นะครับแล้วก็ขั้นสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ 500,000 นะครับขอให้อย่าเกินนี้นะครับสำหรับการ bid 1 ครั้งนะครับและสำหรับการ bid 1 ครั้งนะครับให้บอกชื่อของคนที่จะทำการ bid ด้วยนะครับเช่นผมติด1.2 ล้านครับติด1.3 ล้านครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะบอกอีกทีนะครับผมจะนับอยู่ถึงแค่3นะครับ1 2 3นะครับถ้า3ก็คือทั้งหมดก็คือขายนะครับดังนั้นเนี่ยจะดึงราคาอะไรก็ระวังกันไว้ให้ดีนะครับเราจะเริ่มรถคันแรกนะครับโดยรถคันแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการสุ่มนะครับผมจะไม่มีการเรียงนะครับว่าจะเป็น R8 หรือว่า McLaren ดังนั้นเนี่ยผมจะสุ่มขึ้นมานะครับว่าจะเป็นรถคันไหนนะครับ
คันแรกเป็นรถบัสครับผม
ตลกจริงๆเลยเรา
มีสาวๆอยู่ข้างหลังด้วยไงเนี่ย
เฮ้ย
เยี่ยมเลย
มา
จะเททั้งนั้นแต่กูเตรียมมาเอง จับฉลากใช่ไหมครับ อันนี้มีหลักฐานชัดเจนนะครับว่าจับฉลากไม่ได้เลือกมาเองเนาะ
โอเคครับผลออกมาแล้วนะครับเป็นแมคลาเรนนะครับเชิญคุณเลบอนออกมาได้เลยครับรอดู
นี่ไง
ดูสภาพรถกันครับไม่ใช่
อ๋อเราไปเหี้ยเอามาทำเหี้ยเลย
แมคลาเรนของเราคันนี้นะครับ
เฮ้ยได้ยินเสียงหรือเปล่าได้ยินเสียงหรือเปล่า
โอ้ย
เฮ้ยเอาอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหโอ้ชนแล้วไม่เอาแล้ว
อันนั้นนั่น
โอ้ราคาตกเมื่อกี้ราคาตกเลยทำไมเมื่อกี้รถมีกลิ่นน่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรา
เปลี่ยนล้อ
เคลือบสีให้ใหม่
โอเคครับคันนี้นะครับจะเป็นแมคลาเรนนะครับ 720S นะครับ
เปลี่ยนได้
โดยเราคันนี้นะครับจะต้องบอกก่อนนะครับว่าคันนี้สามารถแต่งได้แค่ล้อนะครับโมเดลนะครับอาจจะมีการต่อการตัดสินใจของคนซื้อนะครับโมเดลตั้งต้นของรถคันนี้นะครับก่อนจะถูกนำมา mod เป็นโมเดลของ T20 นะครับอยากได้สีอะไรเป็นพิเศษไหมครับผมจะได้ปรับให้ดูตอนนี้ก่อนที่จะเริ่มทำการประมูล
สีเหลืองดำม็อบ
สีเทาเช เอาทุกสีเลยครับ
นี่ดู
ไม่มันจะสีไหนมันก็เหมือนT20หมดนั่นแหละแฟง
เปลี่ยนไปมันก็ได้เปลี่ยนสภาพ
สีเขียวครับสีเขียว
นี่คือ McLaren 720S ที่เราจะทำการประมูล IC วันนี้นะครับ โดยราคานะครับจะเริ่มต้นนะครับ ที่ 500,000 นะครับ คันนี้นะครับ ราคาจะเริ่มต้นที่ 500,000 นะครับ สามารถเริ่มประมูลได้ณบัดนี้เลยครับ
พูดชื่อนะครับ แล้วก็ตามด้วยราคา
มีใครครับ
ไม่มีใครเปิดเลยอ่ะ
เงียบกริบเลย
ดอม8คุณดอม800,000นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่คุณดอม800,000นะครับ มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ คุณดอม800,000ครั้งที่1นะครับ
ไทจีล้านนึงครับ
ไทจิ1ล้านนะครับ มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ คุณไทจิอยู่ที่1ล้านนะครับสำหรับแม็กลาเรนทางด้านประตูเนี่ยเป็น
ล้านห้าครับ
แม็กเทนล้านห้าครับ ตอนนี้โดนไปแล้ว
ล้านครับ
ไทจิไปที่2ล้านแล้วครับ โอ้โหการเล่นกระโดดอย่างนี้คือ
แม็กเทน2ล้านห้าครับ
แม็กเทน2ล้านห้าครับดูครับว่าราคาจะไปไหนจิกเกอร์3ล้านครับ ตอนนี้ไปที่จิกเกอร์3ล้านแล้วครับ มีใครจะให้มากกว่านี้ไหมครับ ตอนนี้อยู่ที่3ล้านแล้วครับ ทางด้านประตูเป็นประตูกัน
3ล้านห้าครับ
แม็กเทน3ล้านห้าครับ ตอนนี้ครับแม็กเทน3
แล้วครับผม
ตอนนี้อยู่ที่คุณ
4ล้านครับ
ไวเฮาส์4ล้านก่อนนะครับไวเฮาส์อยู่ที่4ล้านนะครับ ตอนนี้นะครับ มีใครให้มากกว่านี้ครับ ทางด้าน
เทน4ล้านห้าครับ
แม็กเทน4ล้านห้าครับ ไม่ยอมมันจริงๆเลยว่ะ มีใครให้มากกว่านี้ไวเฮาส์5ล้านครับราคาตอนนี้บ้าคลั่งแล้วครับ
5ล้านห้าครับ
แม็กเทน5ล้านห้าแล้วครับโอ้โหฟอกเงินกันมาหรือเปล่า ตอนนี้อยู่ที่แม็กเทน5ล้านห้าครับ จะถูกจะได้ไปหรือเปล่า ตอนนี้แม็กเทนนับหนึ่งทางด้านไวเฮาเจ้ายังไง ทางด้านไวเฮาเจ้ายังไงครับไวเฮาจะนิ่งหรือเปล่าไวเฮาจะนิ่งหรือเปล่าแม็กเทนรับ2ไวเฮาอยู่ที่6ล้านครับ มาคุณแม็กเทนจะเอายังไงต่อครับจะยอมเขาหรือเปล่า
6ล้านห้าครับ
แม็กเทนอยู่ที่6ล้านห้า ตัวละครลับมาเกิดขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ ทางด้านไวเฮาเอายังไงครับ ทางด้านไวเฮาเอายังไงครับจะเอาไหมครับ ทางด้านแกตตันนี่เงียบเลยครับไวเฮาจะสู้ไหมครับ ตอนนี้อยู่ที่6ล้านห้าของคุณแม็กเทนนับหนึ่งตอนนี้ยังคงนิ่งยังคงนิ่งมีใครให้มากกว่านี้นะครับ มีใครให้มากกว่านี้ครับแม็กเทนนะครับ อยู่ที่6ล้านห้านะครับ6ล้านห้านับสอง
เฮ้ยเว้ย
ไวเฮา7ครับ
ไวเฮา7ล้านครับ ทางด้านคุณแม็กเทนเจ้ายังไงแม็กเทนเจ้ายังไงแม็กเทน7ล้านห้ามึงมาจากไหนมึงมาจากไหน
จังหวะนี้หลังบ้านเช็คชื่อด่วนครับ
ก็บอกเลยนะครับบอกเลยนะครับว่าเราต้องสืบต้องมีการเช็ค
ลับเหรอ
ไม่ต้องห่วงนะครับว่าคนที่ประมูลทุกคนนะครับจะได้ถูกเช็คช่องทางทางการเงินอย่างละเอียดนะครับ แล้วถ้าสมมติว่าไม่มีตังใจเนี่ยได้ตั๋วบินฟรีนะครับแล้วยอดก็จะเป็นตกถึงคนต่อไปนะครับ ที่ประมูลที่น้อยกว่านะครับ ตอนนี้อยู่ที่คุณแม็กเทนเท่าไหร่นะครับ7ล้านใช่ไหมครับแม็กเทน7ล้านครั้งที่หนึ่ง
รถคันนี้คุณมาดีนะ
บอกเลยว่ารถคันนี้นะครับรถดีกว่ารถกาชา แล้วก็รถในร้านค้าทั่วไปแน่นอน
บอกชื่อช่างก็ได้ช่างแบงค์บิวตี้แอนด์ซาลอน
โอ้โห บอกเลยครับว่าผ่านการไวเฮา7ล้าน6ครับ
เฮ้ยเว้ยเห็นไหมพอบอกชื่อขึ้นเฉยเลยเหรอ
ไวเฮา7ล้าน6ครับทำยังไงครับคุณแม็กเทน
อ๋อเห็นละ
คุณแม็กเทนยังไงครับ จะยอมไวเฮาหรือเปล่า จะยอมแม็กเทนหรือเปล่าคุณจะยอมไวเฮาหรือเปล่าครับ7ล้าน6ครั้งที่หนึ่ง
กลับมากลับมาเจอแล้ว
ไวเฮา7ล้าน6ครั้งที่สอง
8ล้านครับแม็กเทน
8ล้านโอ้โห บ้าคลั่งบ้าคลั่งบ้าคลั่งไปหมดแล้วครับ บอกเลยว่า
ใครว่าแม็กเทนเนี่ย
ไม่มีใครคาดคิดว่าจะขึ้นไปถึง 8 ล้านครับตอนนี้โอ้โห ตัวละครลับ
แม็กเทนมันเป็นใคร
บอกเลยครับ จบจากตรงนี้มีคนตามหาญาติแน่นอนครับ พี่น้องโหมากันเต็มแม็กเทนครั้งที่หนึ่งครับ
แต่ประกอบตรวจสอบครับ
ไม่เจอนาน
แม็กเทน8ล้านครั้งที่สองครับ
8ล้าน1ครับไวเฮา
8ล้าน1ไวเฮาครับ เริ่มเหลือทีละ100,000แล้วแม็กเทนบอกว่าใจไวเฮาบอกใจเย็นๆจะรีบกระโดดไปไหน
แม็กเทน8ล้าน2ครับ
แม็กเทน8ล้าน2ครับ
ไม่ยอมครับจังหวะนี้
บอกเลยว่าไม่มีใครยอมใครครับ ประมูลสำหรับแม็กลาเรนคันนี้ครับ นอกจากว่าเรื่องความเร็วเนี่ยมันมีถึงศักดิ์ศรีของแก๊งด้วยนะว่าจะได้ไปเนี่ยโอ้โหแล้วคันนี้นะครับ8ล้าน2แม็กเทนครั้งที่หนึ่งครับ ตอนนี้จะมีใครสู้ไหมครับทางด้านไวครับไทจี8ล้าน3มาจากไหนครับเนี่ย
โอ้โห
ไม่น่า
หมอพองบอก10ล้านหมอพอง10ล้าน
ใช่เหรอพี่8ล้านนะครับ
หมอพองบอก10ล้านเมื่อกี้ได้ยินอยู่จริงไหมเนี่ย
หมอบอกอยู่ไหนเนี่ย
อันนี้แถมครับแถม
อ๋อไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับ8ล้าน3ไทจีนะครับครั้งที่หนึ่งครับ
ต้นโคตรปัด
ตอนนี้มีเวลาให้คิดแค่นับแค่อีก2ครั้งนะครับ ไทจี8ล้าน3ครั้งที่2ครับ
พี่ตีราคานี้คุ้ม
ว่าไงครับว่าไงครับว่าไงครับใครเรียก
คนถึงคนแก๊งผมเขาหลุดอะถ้าประมูลเสร็จค่อยจ่ายได้ปะ
ได้ครับมันประมูลเสร็จค่อยจ่ายอยู่แล้วครับ
ถ้าไม่จ่ายอ่ะโดน
ไทจิ8ล้าน3ครั้งที่ 2.1 มีใครจะให้มากกว่านี้ทางด้านไวเฮาจะยังปล่อยไป8ล้าน5ครับไวเฮามาครับ
ครับผม
แหมมีใครจะให้มากกว่านี้ครับ8ล้าน5ตอนนี้อยู่ที่8ล้าน5ไวเฮาครับบอกเลยว่าเฉือนกันทีละแสนสองแสนแล้วครับตอนนี้ครับทางด้านไวเฮาอยู่ที่8ล้าน5นับครั้งที่1ครับ
จะมีคนสู้หรือเปล่าครับผมจังหวะนี้
นับให้เร็วๆให้ไวเฮาไปเลยครับ8ล้าน5ครั้งที่2ครับทางด้านคุณไทจีกับแม็กเทนยังไงจะปล่อยให้ไวเฮาได้ไปตรงนี้หรือเปล่าบอกเลยนะครับว่าจะมีเสียเชิงกันนะครับทางด้านรถเนี่ยได้ไปไม่ว่าแต่ยังเสียเชิงกันนะครับไวเฮา8ล้าน5ครั้งที่ 2.1 ว่า
2.1
ก็มี 2.1 อะครับทางด้านไวเฮาครับตอนนี้อยู่ที่ไวเฮานะครับ8ล้าน5
8ล้าน6
แม็กเท8ล้าน6ครับโอ้ ถือว่ายังมีโอกาสครั้งที่2ยังไม่มีการยอมมันเกิดขึ้นนะครับ ทางด้านคุณไทจีกับไวท์เฮาส์จะเอายังไงครับบอกเลยว่ารถคันนี้แม็กลาเรนเนี่ยโอ้โห2คันในเมืองครับขับหล่อๆแอคอาร์ตสมาร์ทด็อกกันได้แน่นอนครับสำหรับคุณแม็กเทนครับ8ล้าน6ครั้งที่1ครับ
บอกให้เลยว่าคันนี้ถ้าเจอตำรวจนี่ขอ2เกียร์พอ
8ล้าน6ครั้งที่2ครับ
ล้าน7ไทจีครับ
8ล้าน7อยู่ที่คุณไทจิมาอีกแล้วครับ ยังคงไม่ยอมกันครับยังไม่มีการยอมกัน8ล้าน7นะครับวัดให้คุณไทจิไปเลยครับนับ1นับให้คุณไทจิไปอีกเลยแบบไวๆนับ2
ไวเฮาจะยอมเหรอจังหวะนี้
8 ล้าน8แม็กเทนครับ
8ล้าน8แม็กเทนครับกลับมาแล้วครับ
9ล้านอยู่แล้ว8ล้าน8อยู่ที่แม็กเทนนะตอนนี้มีใครสู้ไหมครับ
เอาไงครับเอาไงครับทางด้านไวเฮาคุณไทจิ9ล้านไปไหม9ล้านไปไหมขอที่9ล้านเพื่อไปต่อ ขอเพื่อ9ล้านเพื่อไปต่อ
ไวเฮา9ล้านครับ
ไวเฮา9ล้านครับไปต่อครับ เอายังไงครับเอายังไงครับทางด้านแม็กเทนกับไทจีครับจะปล่อยรถประมูลคันนี้หลุดมือไปหรือเปล่าขอที่9ล้าน1ขอที่9ล้าน1
ก็คุ้ม10ล้าน
ขอที่9ล้าน1ครับไวเฮานับ1ครับไวเฮานับ2ครับขอ9ล้าน1เพื่อไปต่อผมขอ9ล้าน1เพื่อไปต่อจะนับอีกครั้งเดียวเท่านั้นขอ9ล้าน1เพื่อไปต่อไวเฮา9ล้านที่ 2.5 อีกครั้งเดียวอีกครั้งเดียวอีกครั้งเดียวนับสุดท้ายคือขาย
9ล้าน1ครับแม็กเทน
9ล้าน1ครับแม็กเทนครับยังคงไปต่อครับ บอกเลยว่าเอาเรื่องครับตอนนี้คุณแม็กเทนไปที่9ล้าน1แล้วนะครับทางด้านยังไงครับทางด้านไทจีกับไวเฮายังไงผมขอ9ล้าน2ผมขอ9ล้าน2ครับราคานี้ไปต่อราคานี้ยังได้สู้กันต่อนะครับคุณแม็กเทนนับ1ครับ
ไทอามาหรือเปล่าครับเนี่ย
คุณแม็กเทนนับ2ครับ ขอ9ล้าน2นะครับเพื่อไปต่อนะครับราคานี้นะครับขอ9ล้าน2นะครับเพื่อไปต่อแม็กเทน9ล้าน1ที่ 2.5 ครับนับครั้งสุดท้ายจะขายนะครับนับครั้งสุดท้ายจะขายมีใครให้9ล้าน2ไหมครั้งสุดท้ายนะครับมีใครให้9ล้าน2ไหม
มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
ทางด้านไทจิไวเฮาจะปล่อยไปหรือเปล่าจะจบที่9ล้าน2หรือเปล่าจะจบที่9ล้าน1หรือเปล่า มีใครให้มากกว่านี้ไหมทางไทจิไวเฮา
9ล้าน2ครับ
ไวเฮาไปต่อ9ล้าน2ครับยังต่อลมหายใจครั้งหนึ่งครับ9ล้าน2ครับ9ล้าน2ครับทางด้านของแม็กเทนว่ายังไงด้านของแม็กเทนว่ายังไงครับตอนนี้9ล้าน2ครับขอ9ล้าน3เพื่อไปต่อครับไวเฮานับ1ครับ ไวเฮา9ล้าน2นับ2ครับ ไวเฮา9ล้าน2นับที่ 2.5 ครับขอ9ล้าน3เพื่อไปต่อครับนี่จะเป็นการนับครั้งสุดท้ายถ้าครั้งต่อไปผมจะขายให้ไวเฮาที่9ล้าน2ครับขอ9ล้าน3เพื่อไปต่อมีใครเอาไหมครับทั้งคุณไทจิทั้งคุณแม็กเทนครับ9ล้าน3เอาไหมครับ9ล้าน3เอาไหมครับไม่มีใครเอาใช่ไหมครับไม่มีใครเอาใช่ไหมครับงั้นผมขอ ปิดประมูลที่9ล้าน2ให้ไวเฮาครับ
กว่าจะปิดล่อกิ๊กเซอร์เหงื่อแตกเลยอย่างเงี้ย
ยินดีกับผู้ชนะการประมูลด้วยครับ
ผู้ชนะการประมูลครับกิ๊กเซอร์ครับแกงไวเฮาครับปิดราคาแม็กลาเรนนะครับ 720S ไปที่9ล้าน2นะครับ
นี่ซื้อมา200,000ขายได้เฉย
โอเคนะครับก็จบกันไปสำหรับแม็กลาเรนนะครับต่อไปนะครับก็คือ Audi R8 นะครับรถใฝ่ฝันของชายหลายคนนะครับได้ทั้งสายหรูทั้งสายซิ่งนะครับจะทำการออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวรอทางด้านโชว์รูมออกมาสักแป๊บนึงนะครับอดใจรอครับ เสียงมาแล้วครับเสียงมาแล้วครับ นี่ครับ
นั่น
Audi R8 ครับตัวนี้นะครับสามารถแต่งได้นะครับทั้งสปอยเลอร์นะครับ แล้วก็ทั้งสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลังสเกิร์ตหน้าได้หมดครับแถมยังสามารถแต่งซุ้มล้อด้วยนะครับเป็นล้อล้นได้นะครับแต่งโชว์เลยครับคุณริบอน
บ้าเพิ่งครบเอง
อะไรนะครับ
วิ่งประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
วิ่งไม่หนีรถประมูลคันอื่นแน่นอนครับถ้าให้วิ่งเท่าไหร่จับเป็นไมล์คงยากครับเพราะความเร็วมาตรฐานของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันบางคนวิ่งเมืองบางคนวิ่งนั้น แต่บอกเลยครับว่า
ทางเรียบ
ไม่ทิ้งกัน
ไม่ทิ้งกันแน่นอนครับ
อยู่ที่26
ส่วนโมเดลรถคันนี้นะครับโมเดลตั้งต้นนะครับมาจาก track ครับดูสีที่ตัวเองถูกใจนะครับ
นี่ลายถนนเป็นไงครับโอเคไหมครับลายถนน
ลายถนนดีครับ
ลายเขาครับ
ลายเขาโอ้โหดีโคตรครับ
ลายชุมชนเหรอครับ
โอ้ลายชุมชนไม่มีใครดีเท่าแลมโบแล้วครับ มีใครเลยนะไอ้เหี้ย Audi R8 นะครับจะขอนะครับเปิดราคานะครับ ที่เริ่มต้นที่ 500,000นะครับเริ่มต้นที่ 500,000ครับจะขอเปิดประมูลณบัดนี้
ซาเวียล้าน
ซาเวียล้านหนึ่งครับที่ Audi R8 ครับ
โอ้มาไวมาก
มีใครครับมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับมีใครให้มากกว่า1ล้านไหมครับ Audi R8 อยู่ที่1ล้านนะครับซาเวียนับ1ครับ
ไทจีล้านสองครับ
ไทจีล้านสองครับ
ล้านสองครับผม
ไทจีล้านสองนะครับ นรสิงห์ล้านห้าครับโอ้โหตำรวจมีขึ้นมาแล้วครับอยู่ที่ครับ
นี่กระโดดมาก
อะไรนะครับ
ข้าราชการ
ดอม3ล้านครับ
มันเขาให้บิดทีขั้นต่ำ500,000ครับคุณดอม
2ล้านครับ
โอเคครับไทอาร์2ล้านครับตอนนี้มีใครมากกว่านี้ไหมครับ2ล้านนะครับไทอาร์นับหนึ่ง ขอ2ล้าน2เพื่อไปต่อขอ2ล้าน2เพื่อไปต่อมีใครให้ไหมครับขอ2ล้าน2เพื่อไปต่อนะครับ2ล้าน2เพื่อไปต่อไทอาร์นับ2ครับ
ตอนนี้มีใครถึงไหนแล้วอะถึงเท่าไหร่
2ล้าน2 2ล้าน2
ขอ2ล้าน2เพื่อไปต่อครับขอ2ล้าน2เพื่อไปต่อครับ
2ล้าน7ครับ
ได้แค่2ล้าน5ครับตอนนี้2ล้านตอนนี้ไวเฮาส์2ล้าน5ครับตอนนี้3ล้านซาเวียครับไปไม่แบบไม่ให้พักครับซาเวียครับไม่น่าเชื่อว่าแก๊งที่เก็บเงินแก๊งวันละ 5,000 จะสามารถมาสู้กับเขาอย่างเงี้ย ไม่น่าเชื่อนะครับ มาครับต่อไปนะครับซาเวียนับหนึ่ง
พี่หมีอยู่นะ
ซาเวีย3ล้านนับ2
ไทอา3ล้าน2
สายอาขึ้นมาเป็นที่3ล้าน2ครับขั้นต่ำ5สูงสุด500,000ครับไทอาอยู่ที่3ล้าน2ครับ3ล้าน2ไทอาเพื่อไปต่อนะครับไทอานับ1แกตตัน3ล้าน7ครับบอกเลยว่าแกตตันก็ไม่ยอมปล่อยเหมือนกันเริ่มมีปากมีเสียงมาขึ้นมาในคันนี้ครับ3ล้าน7ครับตอนนี้อยู่ นรสิงห์อยู่ที่3ล้าน8นะครับมีใครให้มากกว่านี้ครับ
4ล้าน3ครับ
แกตตัน4ล้าน3ครับ
4ล้าน8ครับ
4ล้าน8โอ้โหไม่ให้ใครจริงๆขึ้นมาที่4ล้าน8แล้วมีใครให้มากกว่านี้ครับขอ5ล้านเพื่อไปต่อครับ
5ล้าน3ครับ
มึงจะบิดคนเดียวเพื่ออะไรเนี่ย5ล้าน3ครับไอรีครับแกตตันไปต่อครับ5ล้าน3ครับ
พูดชื่อด้วยครับผม
พูดชื่อเลยครับคุณลีครับคุณลีพูดชื่อหน่อยครับน้องชาย
ตัวเองเหรอ
นรสิงห์5ล้าน4ครับขอ5ล้าน5เพื่อไปต่อ5ล้าน4นรสิงห์นับ1ครับ5ล้าน5นะครับอยู่ที่ลีแกตตันครับมีใครเอาให้มากกว่านี้ไหมครับ5ล้าน5นะครับตอนนี้อยู่ที่แกตตันนับ1
6ล้านจิกเซอร์ครับ
น้องเฟย์อยากได้
6ล้านจิกเซอร์
แกตตัน6ล้าน5ครับ
แกตตันขึ้นมาที่6ล้าน5ครับไม่ปล่อยให้แม้แต่ไวเฮาได้นับครับตอนนี้
7ล้านไวเฮาครับ
7ล้านไวเฮาครับ
ไวเฮาครับผม
ไวเฮาครับตอนนี้ก็ไม่ยอมเหมือนกันขึ้นมา7ล้าน
7ล้าน5ครับ
แกตตันขึ้นมา7ล้าน5ครับตอนนี้ทางด้านไทอาหายไปแล้วครับตอนนี้ไทอาหายไปแล้วแกตตัน8ล้านครับเหมือนว่ายังสู้กันอยู่ครับทางด้านไทอาเอาไหมยังเอาอยู่ไหมซาเวียยังเอาอยู่ไหม
ผมมาเข้ารถ
ซาเวียยังเอาอยู่ไหมหรือว่าซาเวียจะเก็บเงินไว้เทคบัคโอเคได้ครับหาทุนอยู่ทางด้าน มีใครให้มากกว่านี้มีใครให้มากครับ
ว่าไงนะ
แกตตันนับ1ครับถ้าไม่มีใครไปต่อผมให้แกตตันนับ2ครับ
เฮ้ยไวเฮา
อยู่ที่เท่าไหร่วะทุกคนตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่วะ
เอ้ยมี2คันนะเว้ย
แกตตันนับ 2.5 ครับ
ตันจะหมดแล้วนะแกตันคนนี้ไปหมดเลยนะเนี่ย
สามไปเลย
พี่ดอมว่าไงนะพี่ดอม
ตอนนี้8ล้าน5อยู่เหรอครับ
อ๋อนึกว่าเอา
ตอนนี้เท่าไหร่ครับตอนนี้เท่าไหร่อยู่
ตอนนี้เหรอครับตอนนี้น่าจะ8ล้านครับ
ต้องนับ3แล้วปะเนี่ย
เมื่อกี้
8ล้าน1จิกเซอร์ครับ
8ล้าน1จิกเซอร์ครับ
8ล้าน5ไม่ใช่เหรอ
เอาเมื่อกี้8ล้าน5เหรอ
นึกว่า8ล้าน5อยู่
อ๋อ8ล้าน5 8ล้าน5แล้วครับโทษทีครับข้อมูลคาดเคลื่อน
แล้วเมื่อกี้
ผมนึกว่า8ล้าน5อยู่
โอเค8โอเคครับ8ล้าน5นะครับตอนนี้นะครับ8ล้าน5นะครับ 2.5 ครับนับต่อไปจะเป็นครั้งสุดท้ายนะครับถ้าไม่มีใครบิดรถคันนี้นะครับ Audi R8 นะครับจะตกไปอยู่ในมือของแกสตันนะครับนับครั้งสุดท้ายนะครับ
คันนี้ดี
นับจะนับครั้งสุดท้ายนะครับผมขอ8ล้าน6เพื่อไปต่อผมขอ8ล้าน6ที่ไปต่อถ้าไม่มีใครให้ไปต่อถ้าไม่มีใครให้ไปต่อผมขอนับ3นับที่แกตตันนะครับ8ล้าน6ครับ
ถูกจังวะ
จบไปที่8.6 ล้านครับตอนนี้นะครับ
ยินดีด้วยครับผมกับแก๊สตันนะฮะ
ไป8.5 ล้านนะครับแกตตันได้ไปครับ โอเคครับ
ปกติเขามี BM ตัวจัดของเขาอยู่แล้ว
ขนาดนี้เอา10แล้วเนี่ย
โอเคครับ ก็
เงียบเลย
หลายคนนะครับก็ประมูลกันมาก็ น่าจะเหนื่อยนะครับ เดี๋ยวเราไป พักรับชมสักแป๊บนะครับ พบสิ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับการโชว์นะครับของสาวๆโคโยตี้นะครับ
เฮ้ย มีเหรอ
ว้าว
เดี๋ยวนะ
ต่อที่ 21,000นับครั้งที่ 3 นะครับ ขายแผ่นทอมเรียบร้อยครับ